งามยามดีของสาวต้าได้ได้รับข่าวดีเนาะพี่น้อง
บอกก็เดียวสิผูกแขนใหม่นะ
<laughs> แล้วเฮือนนี่ว่าจะมาเป็นเงินผูกแขนจังนี่ผูกแขนฉลองแล้วเฮือนเนาะเฮ็ดนี่เอาก็ได้
คันนากะเฮาสิมั่งตัวนี้นะมั่งหอนออกไปทางนี้ให้มันกว้างเลย
อืมให้มันกว้างเฮ็ดแต่สิเนาะ
ดู มั่งนี้ให้มันกว้าง
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel มื้อนี้กะมาอยู่ที่เฮือนสาวต้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ลมวีวีวีเนาะมื้อนี้ หัวลมออกพี่น้องเอ้ยพายุสิเข้าบ่เนาะให้กว่าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาสาวต้ามื้อนี้ก็คือมีข่าวดีมาฝากมาต้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้แบบพิเศษแฮงพี่น้องปกติมาก็บ่ นี่ปันไดเนาะหลังจากเฮ็ดเฮือนแล้วก็ได้รับข่าวดีอีกสาวต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยถือว่าโอ้ดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะ ลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ยถ้าเสียงลมรบกวนจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ลมแฮงเกิน <laughs> วูวูอยู่พี่น้อง โดยเนาะแต่ว่ามื้อนี้สาวแววก็เอาข่าวดีมาฝากมาต้อนทางสาวต้าเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะข่าวดีก็มาจากทางต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยจังใดก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันทั้งเฮือนทั้งบ้านสาวต้าไปถามไทยเพิ่นก่อนเนาะก่อนสิมอบข่าวดีให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยข่าวดีว่าเป็นหยังอะถ้ารุ่นเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเป็นสิ่งของหรือเงินทองหรืออีหยังต่างๆเนาะเป็นหยังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสะเลยให้พี่น้องได้รับได้ฮู้นำกันเนาะก่อนอื่นสาวเวียสิพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งเฮือนทั้งบ้านเพิ่นก่อนจังใดฮู้ว่าอยู่บ่หลังจากฝนตกไปเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ถ้าไปถามไทยเพิ่นนำกันพี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาบัดกับพ่อกับเพื่อนเพิ่น มีหลังคาคักแน่บัดนี้เรียบร้อยงามหลาย เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์กัน มาในทางที่แบบ ดีใจแฮงนะพี่น้องเนาะเพิ่นย่องเพิ่นชมว่าคักว่างามทางสร้างเพิ่นเฮ็ด นี่เด้พี่น้องอันที่ว่าบอต้าให้ทางสร้างเพิ่น อันนี้ใส่ให้มื้อนะโอ้งามได้พี่น้อง ถ้าเฮาบ่ใส่นี่มันจะอันนี้บ่งามปานนี้เนาะอันนี้เฮาใส่เป็นแห้งเพิ่มแห้งเพิ่มความงามเข้านี่เด้พี่น้องแห้งเพิ่มความงามเข้าไปอีกระดับ หนึ่งสองระดับบัดนี้เนาะตอนบ่มีแผ่นนี่อัดทางหน้านี่ก็งามอยู่แบบนึงพี่น้องเอ้ยแต่เฮาอัดนี่ก็งามขึ้นอีกพี่น้องเอ้ยงามขึ้นหลายเนาะ อ่ะพี่น้องวันนี้ก็มาถามไทยทางสาวตรงสาวตาเพิ่นอยู่ทางใดเนาะ เพิ่นนั่งอยู่พี่พี่น้องเอ้ย เออสบายด
สบายดี
หากันนั่ง
ี
กินข้าวอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ
โดยหากยากินข้าว
จึงได้จะเรื่อง หลังคาบ้านนี่อย่างนี้บ่ได้หัวบ่ได้รู้บ่ฝนตกมาโอ้
บ่ บ่ได้หัวเลย
มื้อนั้นก็ฝนตกแฮงเด้เนาะ
โดยแฮงหักบ่ได้หัวหักจักแล้วแบบหึงไปหั่นนะ
หรือว่า อืม
หึงไปเลยก็จังว่าหักตามที่เพิ่นแบบว่าเพิ่น
ตามที่เบิ่งนี่บ่มีเลยวีแววเลย
โดย บ่เพิ่นมุงแล้วมื้อนี้ก็สิ่งมื้อแลงก็ฝนตกเลยนะเอ้ย
อืม
ก็บ่มีหม้องหัว
ถ้าว่ามันหัวมันก็ต้องหัวแล้วแหละเนาะถ้ามันมีหัวมีบอนเปรี้ยวพี่น้องเอ้ยแต่นี่ก็คือบ่มีบ่หัวเลยน่าจะโอเคแหละพี่น้องแต่ก็พังไปเบิ่ง
โดย โดย
ที่จะได้บางเทื่อมันบ่แน่บ่นอนเนาะยันว่ามันจึงได้มันหลุดมันหยัง พี่น้องเอ้ยมันหลายมื้อหลายวันเนาะจึงได้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่บ่ได้พ้อกันหลายมื้อ
โดย อยู่ดีมีแฮงอยู่
<laughs> ทางน้องต้นกล้าเด้
เพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงอยู่ตอนนี้เพิ่นนอน
โอ้ว่าแล้วอากาศดีเนาะมื้อนี้
โดย
มื้อนี้คืออ่าหัวลมหัวลมออกแท้นี่เนาะ
แม่นเอ้ยว่าสิอาบน้ำให้เพิ่นมื้อเช้านี่แหละแบบมันยังเย็น
<laughs> อย่าได้หนาวหลายกันเนาะ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายก็ได้
แม่นถ้าตอนเที่ยงตอนแดดๆจักหน่อย
โดย
โอ้แท้มื้อนี้คล้ายคือเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่แหละคือยามเกี่ยวข้าวนี่เนาะ
แม่น โดย
พี่น้องเอ้ยฝนตกแฮงหลังจากฝนตกแฮงก็คำว่า บ่ตกจัก สองสาม มื้อเด้อโอ้ทางแห้งทางอยู่ไปสบายมาสบายอยู่
โดย
เพราะว่านี่ก็บ่เห็นฮอดแดดฮอดหยังนะคือย้านฝนตกอยู่นี่ก็
แม่นเลย
เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนพี่น้องเอ้ย
โดย
เดี๋ยวได้มื้อนี้ได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ครัวผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งขัวผักบุ้งเนาะพี่น้อง
โดย เด็ดน้ำเดินนี่นะ
โอ้ ว่าเรา ปลูกเป็นสวนแล้วเป็นหยังเอ่ย
จักสิเฮ็ดหม้องใดสวนกะ
โอ้
ว่าอยากเฮ็ดหม้องนั้น
หมองได้หมองอ่ะทิศกับเอ่อต้นมะฮุ่งนะ
โดยสวนตัวนี้แบบว่าอยากปลูกมะพริกบัดยังบ่ได้มีเบี้ยพริก
อืม โดยโดยเอ้าเนาะสิถามเพิ่นคือทางพ่อเพิ่นโทรหามื้อกี้นี้เนาะทางพ่อที่เพิ่นช่วย
โดย
เรื่องหลังคากับค่าสร้างเพิ่นจะได้คุยกับเพิ่นครั้งแรกรู้สึกจั่งใด
รู้สึกแบบว่าโอ้ยดีใจ
ดีใจหลายเนาะแบบบ่คิดว่าสิได้พ้อหน้าเพิ่นเนาะเพราะว่าตอนช่วยสาวต้าเข้ามานี่เพิ่นบ่ได้ฝากชื่อเสียงเรียงนามหรือว่าสาวต้าก็บ่เคยเห็นเพิ่นมาก่อน
นะแบบโดยดีใจหลาย โดย โดยบ่เคยเห็น
มีแต่เพิ่นเห็นสาวต้าแต่ก็เพิ่นดีมีน้ำจิตน้ำใจเนาะช่วยเราหลังจากที่เราบ่รู้จักกับเพิ่นเลย
แม่นโดย โดยแบบว่าได้คุยกับเพิ่นก็แบบว่าดีใจนะแบบเราได้เห็นหน้าเพิ่นนะ
โดยจากที่ว่าเออเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะเนาะมาช่วยเรานี่
โดย
เพิ่นหน้าตาจั่งใดเนาะแบบใดพี่น้องเอ้ยแต่ก็สาวต้าก็ได้เห็นแบบครั้งแรกเลย ก็ได้มาโทรมาหลิ้นนำแบบโอ้ลมถามไถ่กันอยู่ดีมีแฮงเนาะเพิ่นก็
โดย
เป็นห่วงเป็นใยอยากให้ทั้งเรือนทั้งบ้านเจ้าก็แล้วเพิ่นก็ได้
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าช่วยสังกะสีกับค่าสร้างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยสาวต้าก็บ่ฮู้เลามาก่อนแต่เลาน่ะฮู้สาวต้าเนาะทางพ่อ แต่ก็โอ้ยถือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยหลายๆคนเนาะหรือว่า
โดย
หลายๆคนที่ชดช่วยหลายๆบ่อนเนาะ บางคนก็บ่ได้รู้จักกันเลยเดะเพิ่นก็ช่วยช่วยมาแต่ก็เฮาบางคนผู้ได้รับการช่วยเหลือนี่ก็บ่บ่เห็นเพิ่นจักเทื่อเลยบางเทื่อ
โดยแม่นเลย โดย
รู้แต่ว่าเพิ่นช่วยช่วยแต่ว่าเพิ่นบ่บอกชื่อบ่บอกชื่อหั้นนะแล้วก็บ่ให้เห็นหน้าบางคนเพิ่นในในใจเพิ่นเดะอยากช่วยเพิ่นบ่ได้แบบต้องการอิหยังเดะ
โดย โดย
นี่แหละเนาะพี่น้องเพิ่นอยากช่วยแบบในจิตในใจเลยแบบตั้งใจอยากช่วยบ่ได้หวังผลตอบแทนอีหยังช่วยอย่างเดียวหั้นนะ เฮาก็ดีใจเด้ที่ว่าเพิ่นช่วยเนาะ
โดย
อืม สิได้เพิ่นได้เว้าเรื่องอันสวนผักนำอยู่บ่
เพิ่นก็เว้าอยู่ <laughs> เพิ่นก็ยังให้ปลูกเลย
โอ้ เพิ่นอยากให้ปลูกเนาะ
โดย
จึงได้สาวสต้าก็อยากปลูกอยู่ติ
อยากปลูกอยู่หากมันยังบ่มีไม้
โอ้แต่คือหลักๆนี่
คันบ่คันแบบว่าคันว่าปลูกก็หาไม้มาเฮ็ดสวนแล้วก่อนจังปลูกเอ้ย
โอ้หาเฮ็ดสวนจับดีก่อนเนาะ
แบบแบ้เลย โดย
ถ้าเราจะปลูกก่อนนี่บ่ไหวได้แบ่กินเบิดแบ่หลาย
แบ้ เอ้ยบัดเฮาบ่อยู่หั้นแหละ
อืมแม่นๆจึงได้คำปลูกนี่สิปลูกผักหยังเอ้าในใจนี่
อยากปลูกอยู่ อยากปลูกผักบัวผักหอม
ผักบัวผักหอมผักกาดหยังไปเนาะ
โดย
ผักอ่า
แบบเฮาแบบเวลาเฮ็ดกินแหละพอได้ใส่นะโดย
แนวจำจุจำแจ่ว น้องเอ้ยแต่หลักๆนี่โอ้ถ้ามีต้นขี้หูดนี่คักเด้มีแล้วบ่
โดย บ่มี
อ๋อ นี่ก็คือบ่ค่อยเห็นเพิ่นขายปานใดในตรงตลาดกะ
อืม สิเฮ็ดสวนแล้วจักสิเฮ็ดทางใดเฮ็ดข้างเรือนตัวนั้น
โอ้ยว่าเฮ็ดแถวข้างนั่นเด้ติ
โดย
คือว่าอะไรเขาว่ามันได้นูนบ่ได้โพนแบบคือวังน้ำสางเจ้าน่ะคักได้น้ำสวนน่ะมันจะงามดินมันกะ
โดย
ถ้าว่าบ่เฮ็ดบ่หันก็บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดบ่อนใดแหละหรือว่าทางนี้ก็คือว่ามันอันนี้คือโพดนะหรือว่าทางนี้ก็คือว่านี่
นั่นพูด
แม่น บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดบ่อนใดแต่ก็พิจารณาคิดเบิ่งแล้วก็
โดย
อ่า ตัดไม้ตัดหยังมาเนาะเดี๋ยวแนว
โดย
เครื่องปลูกของผังเดี๋ยวสาวแววซื้อให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หรือว่าอ่าเอาเงินให้เราไว้ซื้อเลยก็ได้เนาะพี่น้อง เพราะ อ่าได้ใดพอเพิ่นก็ยังให้ เอื้อตาปลูกไว้อยู่ไว้กิน
โดย
ถ้าเราบ่มีเดี๋ยวมันยากเด้ไปขอหมู่เราก็อายเนาะ
แม่นเลยโดยอายแล้วก็ไปพร้อม
แบบคือว่าเราก็มีมือมีตีนคือกันนะแบบเราไปขอหมู่แล้ว
โดย
บางเทื่อหมู่เว้าให้เราหั้นนะ
โดย
ถ้าว่าเรามีเองแหละสำบายหมู่มาขอเราก็อยากเราก็บ่เว้าหมู่แต่บางคนเขาเว้าให้เราเด้เราไปขอ
โดย แม่นเลย
พี่น้องเอ้ย ว่าปลูกผักบงแน่เนาะไว้ผัดไว้
โดย
หยังแน่ใส่ชิ้นหมูทำซื้อหมูมาก็ได้ พอได้ผัดเข้ากัน
ปลูกสิเฮ็ดสวน หาหาเบิ่งเฮ็ดก่อนจะเฮ็ด
หาบอนเฮ็ดก่อนเนาะ
โดย
ต้องอ่าหาบอนกล้าว่าโอ้โอเคแล้วจึงเฮ็ดเนาะ
โดย
จุดไหนมันปลูกแล้วคือบวมคือหยังเอาอีกเนาะเราต้องหาดินคูนขึ้นมาอีกเด้
โดย แม่นเลย
เพราะว่ามัน ต้องใส่ดินคูนขึ้นไปอีกก็คือวังน้ำสางเจ้านางงาม จะได้ใส่เบี้ยหมักอันพริกหมักหยังน่ะคือว่าอันนั้นละบ่ใหญ่แล้วบ่หรือปลูกเลย
ยังบ่มีฮอดเบี้ยมัน
เอ้าคือว่าอันพากันกล้าเบี้ยยังบ่ได้บ่
บ่ได้กล้าบอกกับเพิ่น
เอ
<laughs> เฮาบ่เป็นกล้า
อ บ่แล้วก็คือยังบ่ได้เบี้ย
ถ้า โดยถ้าเอานำหมู่แบบหมู่เพิ่นกล้า
แล้วจังได๋
แล้วเพิ่นบอกขอนำเพิ่นเลย
โอ้แล้วก็มาขายเนาะ
โดย
มันก็สิได้มีแล้วบ่สาบอนสิเอานะ
โดยมีแล้วเอ้ยเพิ่นเพิ่นยังกล้าเพิ่นว่า
โอ้ขายอยู่ซั่น อ่าๆเอาจังได๋ลองมาเบิ่งทางวันสิปลูกอยู่ซั่นเนาะ
ได้อยู่เพิ่นว่า
ลองย่างมาเบิ่งดินบ่องเพิ่นสิปลูกก่อนพี่น้องเอ้ยจังใดหรือว่าเจใดเนาะมุมใด โอ้ผักบุ้งเพิ่นยังคือใหญ่คักแท้นี่
โดยมันมาน้ำดินเด้อ
มาน้ำดินเลยบ่
แม่นดินตอนที่น้องเอาหั่นเด้
โอ้โธ่ กบของหุ่งเพิ่นก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยป้าสิออกดอกแล้วบ่นี่
เลยออกแล้ว
โอ้คือมาได้ กินหมากไว้แท้นะนี่เนาะ
กันปลูกก็สิเฮ็ดนั่นนี่แหละค่ะเนาะเอ้ย
เออปลูกอันนี้ก็คักอยู่นี่
โดย
เฮ็ดตัวกับนะ ทางนี้ก็คักอยู่เอ้ยมันเป็นดินอันนี้เด้ ดินที่เฮาถมแล้วหั้นนะ
อืม
มันจะงามกว่า
คือว่าเฮ็ดเฮ็ดนี่เนาะ
เออเฮ็ดไปนี่
เฮ็ดไปนี่เนาะแล้วเฮาขังอยู่ทางนี้
แม่น หรือว่าไม่ได้จะได้แบบทั้งเอื้อยได้รับข่าวดีเดี๋ยวเพิ่นมาก่อมาหยังมันสิบ่ยากบ่ซะ อย่ามันยากเพิ่นเด้บัดนี้อย่าเพิ่นขึ้นเพิ่นลงเนาะ
ยันยาก โดย
น่าจะบ่นี่เฮ็ดเอาแบบสวนธรรมดา
อย่ามันยากเพิ่น
แม่นแม่น
สิเฮ็ดนี่แหละ
เฮ็ดนี่เอาก็ได้
คันนาก็เฮาสิมั่งตัวนี้นะมั่งหอนออกไปทางนี้ให้มันกว้างเลย
อืมให้มันกว้างเฮ็ดแต่สิเนาะ
โดย มั่งนี้ให้มันกว้าง
เพราะว่าปลูกไว้แล้วเราสบายเราอยู่กิน
โดย
แต่ว่าหรือว่า เราปลูกใส่นานน้อยนี่บ่ได้บ่จักสองนานเฮ็ดนานน้อยๆเฮ็ดด้วยเอาบ่เฮ็ดด้วยใหม่ก็มันจังสบายเด้
ได้ได้
เฮ็ดขันเอาแล้วบางพริกเขาก็ปลูกแต่ค่าภายนึง
โดย
แล้วอ่านี่ผักเขาก็เฮ็ดนานน้อยๆนี่ยาวมาไปสิแล้วก็
โดยได้ได้เอ้ยเฮาสิหอนตัวนี้ออกมาพี่ออกมาฮอดพี่เลย
เออๆพอดีเจ้าอ้อมเอากบหุ่งเลยก็ได้
โดย
เอาง่ายๆครับเจ้าบ่อยากมากเอื้อยคือเฮาเว้าแล้วนี่เฮ็ดซื้อมาเลยนี่เป็นห้องมาแล้วทางนี้น่ะปลูกผัก
โดย
เฮาก็ใส่เทื่อละให้เป็นขั้นเป็นขั้นลงมาสินะ
โดย
คือว่าผักบัวใส่ครึ่งหนึงผักหอมใส่ครึ่งหนึง สินะเฮาบ่ปลูกหลายกะ
โดย ผักอีตูเอาน้ำนองหมอมาปลูก
อืม
เบี้ยมะฮุงเอาน้ำกระเจ้ามา
เออๆแล้วผัก คือว่าอ่า คำว่ากุ้งพริกคือว่าแล้วคำหลายต้นกันเนาะเจ้าจะปลูกหลายต้นแน่
โดย อันนี้ก็เงาแบบบ่ได้ก้นแบบตัด
โอ้บ่ได้คนเลยบ่อันนี้
โดย
โอ้คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางนี้มันสิปลูกบ่ได้
โดยแบบตัดเอาเลยเด้อเอ้ย
เออเพราะว่าเราบ่ได้กวนเด้มันก็สิพื้นที่เราบ่หลายเนาะ
โดย
โอเคปลูกพริกแหละบ่นี้มีแต่ว่าคำปลูกผักก็
โดย
เฮ็ดทั่วต่อเอาก็ได้
โดยเฮาสิเฮ็ดโตเนาะ
เออมันจังสำบายพี่น้องเอ้ย
อันนี้
เออมันบ่ต้องเฮ็ดอ่าใหญ่แฮงก็ได้ปลูกซำพอดีอยู่ที่กิน
ปลูกผู้บัดย่านแบบยากสร้างเพิ่นจังบัดนั้นนะ
เออๆ แต่ว่าเรื่องปลูกขายนี่ทั้งบ้านเจ้าเขาบ่ได้รับซื้อปานใดติ
บ่
มีแต่ว่า
มีแต่กินเอง
กินอย่างเดียวเนาะไปขายตลาดก็คือบ่ค่อยเห็นผักหยากปานใดเจ้า
เออ บ่มีเอ่ยแบบตลาดน้ำบ้านก็บ่มีแบบมีแต่บ้านอื่นมาขายได้
อืม อือๆ
เป็นผักเป็นหญ้ามีแต่ปลูกเองเฮือนไปเฮือนมัน
อืม ปลูกไว้อยู่ไว้กินก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่าบ่ได้ปลูกขายเลี้ยงชีพก็ถือว่ามันยากเด้
โดยได้กินเองก็ดี
บางเทื่อเราสิปลูกแต่เราบ่มีคนรับซื้อ
โดย
บ่มีคนมารับซื้อเราเราปลูกก็แบบ นี่ละล่ะหั้นนะเราปลูกหลายเกินก็
แม่
ค่ะเออมีคนมารับซื้อโดยตรงนี่แม่ค้ามารับซื้อโดยตรงนี่ก็สิเป็นอาชีพอยู่พอได้ซื้อได้จ่ายเกลือเป็นนัวเนาะ
โดย
แต่เราไปนั่งขายตลาดนี่เผลอๆบ่ได้ขายอีก
แม่
เป็นหลายคนเด้
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ลมแฮงแท้มื้อนี้ จังใดก็ขอโทษขออภัยนำเสียงรบกวนลมพี่น้องเอ้ยบ่มีไมค์ เนาะ เพื่อนเพิ่นก็ถือว่าคือเห็นเลยพี่น้องเอ้ยงามหลายทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ย่องมา หลายเพิ่นว่าสาวต้าคิดจังได๋ล่ะบางใส่ ไม้อันนี้กับบ่ใส่แต่ก่อนงามขึ้นหลายอยู่บ่
โดยใครแบบนี้แล้วนะ
เนาะอันแบบว่าบ่เห็นไม้อันนั้นเด้อันนั้นเห็น
โดย แต่ว่าตอนน่ะก็งามอยู่ตอนมาใส่แต่แบบมาใส่แล้วแฮ่งงาม
แม่น ให้งามขึ้นเลยเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ารอฟังข่าวดีต่อไปเนาะสาวต้าเพิ่นนี่สิได้รับข่าวดีทั้งผู้ใดเนาะพี่น้องเอ้ยรอลุ้นรอชมกันเรื่อง ก่อ แล้วก็มันต้องได้หลายขั้นตอน ถ้าว่าเฮาก่อนะพี่น้องหนึ่งเราต้องมีงบ ดินบล็อกแล้วก็คือดินบล็อกก็มีละพันก้อนยังบ่พออีกเนาะ
โดย
สองคือวงกบสามค่าสร้างปูนแห่ทรายอิหยังเฮา มันต้องใช้เงินหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย มันก็บ่คือหลังกะสีปานใดเนาะหลังกะสียังว่ามันก็บ่หลายแฮงส่ำเฮาก่อเฮาหยังเพราะว่าก่อนี่เราต้องมีงบค่าส่งค่าสร้างพร้อมเด้เนาะดินทรายปูน
แม่นแหละโดย
มันก็สิใช้หลายแน่พี่น้องเอ้ยไปมานั่งที่ใดซั่น เนาะมาเอาข่าวดงข่าวดีให้เพิ่นแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าอ่าเว้ากันมายืดยาวเลยผู้สาวต้าก็รุ่นอยู่เป็นหยังเนาะเป็นหยังเนาะข่าวดีนี่ว่าซั่นเนาะ หมอหนุ่มมาพี่เจ้าบ่อยากได้ข่าวดีบ่นี่ บ่อยากฟังข่าวดีบ่ <laughs> อ่าๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเนาะ
<laughs> ลูกกินหมี่
ให้ผู้ชายน่ะย่านมันไปดินเศษพันชาว
แต่โป๊จริง แต่โป๊ยังกินหมี่ก็สิโป๊
เออเนาะเอาบ่หนุ่มสบายดีห่วยเนาะพี่น้องเอ้ยคือแบบตกใจแท้สาวเวลก็ได้เห็นเพิ่นตอนแรกปวดโพหรือว่าให้กับสาวต้าให้ตาตูบตาโปบ่วะ
บ่
บ่เมื่อวานซื้อหมูมากินวาน
วานนี่กินมีเนาะอุ้ยพี่น้องเอ้ย
อดบ่ได้
บ่มีแล้วกินนะซื้อมีมากิน
โดย
อืมซื้อมีมากินปตาตูบตาโปบัดนี้เนาะ
บ่แล้วเต็งมักมีนั่นแน่
อ้าโถ มังมีเวียดแน่
โดย มีตัวอื่นบ่แซ่บ
มี มีเวียดเพิ่นกินผัดตาตาตูบแล้วพี่น้องเนาะ อ่าโถมานั่งฟังเงาก็ได้ให้บ่ต้องมานั่งฟังนะ
อืมให้กันบ่หรือจังไดเดี๋ยวนี้เนาะ
นั่งไกลกันเด้อเนาะ
อืม อื
พี่น้องเอ้ย
ม
เอาเนาะคือมื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีของชาวต้าได้ได้รับข่าวดีเนาะพี่น้อง
บอกก็เดี๋ยวสิผูกแขนใหม่นะ
<laughs> แล้วเฮือนนี่ว่าจะมาเป็นเงินผูกแขนจังนี่ผูกแขนสลองแล้วเฮือนเนาะ
จังว่า
เออมื้อนี้ก็คือได้รับข่าวดีเนาะพี่น้องสาวต้าเพิ่นก็ได้รับข่าวดี อ่าเรื่องเงินเนาะทางพ่อที่ว่าเพิ่นช่วยสังกะสีหรือว่าค่าสร้างอะไรเพิ่นโทรหาเจ้ามื้อเช้านี่แหละเอ้ยโทรมาดิดนำหั่นแหละเนาะ
โด ย
ทางพ่อเพิ่นอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ อ่าฝากเงินมาให้สาวต้านำเนาะพี่น้องเนาะในจำนวนหนึ่งก็คือเป็นเงินกีบมากันหนึ่งล้านกีบเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะจังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
โดยโดย โดยขอบคุณพ่อหลายๆ
ก็คือหนึ่งล้านกีบเฮาพี่น้องเอ้ยเป็นเงินเพิ่นก็ประมาณห้าสิบดอลเนาะพี่น้อง นี่เลยพี่น้องเอ้ย เอาสาวต้า
อืมใจเด้
ซอยจุเนาะแต่
อ
โดย
นมเนาะ
หือ
ซอยจุ
เอานับเบิ่งนับเบิ่งฮอดอยู่บ่เนาะ
เก่าแล้วค่อยบ่ได้
อ้า
อ่า
อยู่ดอก
โอ้ยคอยคอยเตรียมไว้ให้แล้วของเจ้านะ
บ่หนึ่งเพราะว่าเฮาก็บ่ทันได้นับเนาะบางเทื่อมันอันนี้เด้บ่ฮอด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ตักชื่อสติ๊กเลยเนาะ
โอ้เหลือ
โดย
เออ คำเหลือเลยเอาเข้ามาพอเลยก็ยาก <laughs> เอาอย่าเพิ่นเนาะเอาจังใดก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อ
โดย โดยก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อที่อยู่ต่างประเทศเด้อที่ฝากเงินมาให้ลูกก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งขอมีสุขภาพเข้มแข็งขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อพ่อให้มาสำใดก็ขอกลับคืนหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อหลายๆสาธุ
สา
ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางสาวแววหลายๆเด้อสาธุ
ธุเนาะ สาธุเนาะดีมุกดีใจนำหลายๆเด้อที่ว่าได้เงินจากพ่อเพิ่นเนาะหรือว่าได้เงินหนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ้ยก็คือแต่ว่าซื้อแนวปลูกของพังก็ซื้อได้เนาะค่ะว่าเจ้ามีหัวมีสวนแล้วหั้นนะ
โดย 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 โดย
พี่น้องเอ้ยก็พ่อเพิ่นก็ฝากมาให้ไว้ใช้ไว้สอยซื้อนมซื้อหยังให้ทั้งลูกเจ้า
โดย
น้องต้นกล้าแหละเนาะโอ้ยพี่น้อง
โดยสา
เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
ก็คือจั่งใด๋ซะน้องต้นกล้านี่เรื่องนมเรื่องข้าวนี่เป็น ซื้อหรือว่าเบิดหลายอยู่แม่นบ่
โดยหลายอยู่เอ้ยแบบ
หลายอยู่หลาย
แบบว่าแบบว่าเงินที่ผู้ใหญ่ฝากมาให้เราก็แบบว่าเราก็ซื้อกินก็เล็กน้อยนะแบบซื้อกับพริกเกลือแป้งนัว แล้วก็ส่วนหลายก็มีแต่ซื้อแบบแพมเพิร์สให้ลูกข้าวแล้วก็นม
โอ้ มีแต่ว่าเงินจำนวนนี้ก็ไว้ใช้ไว้สอยในชีวิตประจำวันเนาะซื้อข้าวซื้อ
โดย
กล่อง
นมให้ลูก
กล่องใหญ่ก็
โดย
สี่แสนปลายนะ
แบบเราเราซื้อมีแต่
แม่นๆ
เพชรเฟิร์สอีก
ซื้อแบบเทื่อละน้อยเอานะ
อืม
เกือบจะเป็นล้านนะชื่อเครื่องให้ลูกแต่ละเดือน
บ่ต้านี่เข้าใจเลยบ่ต้านี่ <laughs> คนลูกอ่อนแม่
บ่
อ่า
ลูกอ่อนคือกัน
เด้อเอ้ย แต่แม่หายากอยู่นั่นนี่ก็หั้งอดแบบย้านลูกเด้บา
อดเพื่อลูกเนาะ
เออแต่ว่านมกล่องใหญ่ เป็นเฟิร์สถุงใหญ่เช็ดชู่ อ่าหนึ่งรายละล้านหนึ่ง อืมได้แล้ว
นี่แหละเพราะเราก็เป็นพ่อเป็นแม่กินหยังก็อดเนาะพี่น้องเพื่อลูกโอ้พี่น้องเอ้ยคำบ่ได้ลูกนี่บ่ได้ฮู้บุญคุณพ่อแม่เพิ่นว่าแม่นบ่เอื้อย
อดได้อเอ้ย คันซื้อกิน โดย
<laughs> ก็บ่ไปบ่ได้คือยังบ่เข้าใจเนาะผู้ใดได้แล้วคือสิเข้าใจดีพี่น้องเอ้ยก็เรื่องผักเรื่องหญ้าเดี๋ยวเราซื้อให้เองเนาะเรื่องผักเรื่องหญ้าว่าเจ้าสิปลูกผักหยังเดี๋ยวเราซื้อให้มีแต่เจ้าเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนไว้ก่อน
โดย โดย
พอดีว่าเออเจ้าโอเคปลูกแล้วเราก็สิซื้อมาให้เลย
โดย
คือพ่อเพิ่นก็แนะนำอยากให้ปลูกผักปลูกอันนี้ไว้กินเนาะ
โดย
โหในเดือนที่สองเกี่ยวเข่าลาบเป็ด
แม่
มันมันเนาะ
<laughs>
โดย
อืมอยากเข้าเลย
เดี๋ยวได้มีมีเตศิลาหรือบ่บ่นุ่ม
เอาถ้า
บ่มีเป็ด
เอาเป็ดน้ำมันบ่หัวเรา
เออเดี๋ยวสิจับมาดอกทางนาทีแล้วนะ
โอ้เจะว่าเดือนสิบสองเขายันจะว่าเป็นมือขึ้นเฮือนแล้วเพิ่นบ่จักแหล้วจะว่าจังก็บ่ฮอดเพิ่นบ่จักแหล้ว
เอาว่ะ
แล้วพี่น้องยันมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเข้ามา ชดช่วยให้เลี้ยวเลย
เห็นแต่เห็นแต่สร้างโหยพุ่นดอกมื้อนั้นรีวิวอยู่ อ่าเอาเอาว่าถ่ายคลิปให้แน่เด้อว่ะเห็นเพิ่นรีวิวอยู่มื้อนั้น
อืม
เออ
บ่ขึ้นมาบ่เพิ่นว่า
โดย
อ่าอยากได้กันจ้องบ่วะ
บ่ได้ขึ้นมาประมาณสองสามมื้อเนาะพี่น้อง
<laughs> ดำนาโยว่าว่าหยอกเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วเพิ่นว่า
โดย
คือว่าแล้วมันน้อยคน น้อยคนแล้วมันก็นาน
ทางบ่ต้านี่ก็ยังบ่แล้วสาวเวลหากะสำเร็จวานนี้พี่น้องเอ้ย พอดีล้างคาดล้างไทยวานนี้เนาะ
มือมืออื่นนี่ก็ โจอีก ได้ดำได้ให้หนึ่งมืออื่นก็พุดละมือ สุดท้ายเด็กยันมือฮื้อพุดละแต่ทีนี้ดีก็ได้
ก็ช่วงนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องช่วงไร่ช่วงหน้าก็มาถ่ายคลิปก็สิบ่ต่อเนื่องกับบันไดเพราะว่าเราก็อยากเฮ็ดเวียกเฮาแน่นะเฮาบ่เฮ็ดบ่มีคนเฮ็ดให้ได้เนาะ
แมนแมน บาดเอฟซีเพิ่นว่าเอ้า
ทางบ่ต้าเพิ่นผู้เดียว
เบี้ยคือผ่านไปแล้วคลิปหากลังเห็นว่าซั่น
อืม
ตั้งเทื่อจงไว้กี่ดอก
จงไว้ลงมือบ่ได้มาเนาะ
<laughs> จงไว้ลงแท้จริงก็ถ่ายไว้ ตั้งแต่ต่อๆกันเมื่อไหร่
แม่น
แต่ว่าแต่สิยูลงหมดบัดเดียวบัด
มันแบบมันบ่ทันกันแน่อะ
มือใหม่บ่มีคลิปลง รอบใหม่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เมื่อ มุ่งจากกสีจนแล้วเบิ่งอีกคลิปนี้จากกสีมาแล้วอยู่เพิ่นว่า
สามีคลิปนั้นจะไม่ลงเลยแบบมันบ่ต่อเนื่องกันแน่นะแบบเฮาถ่ายไว้นะ
แม่น คลิปโตมาถามมันบ่นุ่มเรื่องสังกะสอกสังกะสีตอนนั้นก็ ลบทิ่มไปชื่อถ่ายไว้ลบทิ่มมันโดนล่ะเวียกมันแล้วแหละ
โดย
หนึ่งมาเนาะมันสิลงมันผัดบ่ต่อเนื่องกันเอฟ
สินะ แม่น
ซี เนาะโอ้ยเรียกจนแล้วอะนะเพิ่นก็
แล้วก็คลิปเอาดินนั่นว่าเข้าเฮือนชาวต้าเราตัวจ่ายเงินกันกะ
สิว่าให้แหละเนาะ
อ่าขี้ข้านตัดอ่า เด็กน้อยอันแขนรถไถออกติดแดงก็ลบที่มาเอาชื่อนั่นก็ได้
ทมิดน่ะลงแล้วแม่นบ่
ลงแล้วติดแดง
เรื่องเขาเฮ็ดเอาท่อเมื่อยได้เนาะ
แม่นข้านแบบนี้
เพราะว่าลงเลยมันติดลิขสิทธิ์ติดแดงแล้วนำออกเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้เขาสิ
ก็
งูตัดลงใหม่แล้วมันท้อในใจเด้แบบกับเฮาลงไป เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นแล้วเนาะ
แม่นมัน
โดย
เห็นแล้วแล้วแบบนี้เวียกมันก็ผ่านไปละ
อ่า แม่น
ก็เลยยาละจะลบลายอยู่นะเทื่อนะ อ่า
โอ้พี่น้องเอ้ยว่าเรื่องถ่ายคลิปมักแบบนี้แหละบางเทื่อลงบ่ต่อเนื่องกันเนาะสาวแววก็เคยมีว่าเออ เอฟ ซี เพิ่นว่ายังคือลงช้าจังซั่นจังซี่แท้จริงน่ะมื้อเฮาบ่ได้มาเฮาผัดบ่มีคลิปลงเนาะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมให้หั้นแหละพอได้คลิปพอได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง ก็ผู้ใดบ่เฮ็ด YouTube ก็สิบ่เข้าใจปานใดเรื่องแบบนี้เนาะพี่น้อง เออมีแต่ว่าซั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มานำข่าวดีมาให้ทางสาวต้าเพิ่น
โดย
ไป ซื้อนมซื้อข้าวให้ลูกหรือว่าซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะมื้อนี้ก็กินข้าวกับผัดผัดผักบุ้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
อืมบาต้าเตรียมแล้วบาต้า
เตรียมได้ข้าวเตรียมข้าวบ่
โดย
อ๋อเตรียมยังสิเฮ็ดกินกับบ่นุ่ม
โอ้กินแต่กับบ่าวนุ่มนะบ่นี่เนาะ
<laughs> พากันรอกันไว้นะ
เอาคะแนนกับดองเนาะ
บอกผู้นี้ติเนาะ
<laughs> เดี๋ยว เอ
ตาตุบตาปู
อกินหยังก็กินดอกเจ้าเนาะ กับแต่นุ่มก็พอแล้ว
เนาะเอาได้เจอกันดีแล้วบ่ตา
<laughs> อ่า โยเนาะสมมาพาควรแล้ว
หนาวๆเนาะ
อ๋อ
อ่า
อ่าหนาวแล้ว
สองมือก็ได้ก็มันนี่เนาะ
เอ้ยขอบใจหลายๆเนาะ
อืม มันน่ะ
พี่น้องเอ้ย
ดำดำหน้านี่ก็คุกเข่านี่ให้ให้กลัวเมาเหล้า
ลมวีวีอยู่
ไปไป
เนาะข่อยเห็นคลิปใน TikTok ข่อยอยู่ครัวอยู่ครัวผัวเราผัดมักถอนเนาะเรามักถอนเหล้าหั้นนะกินเหล้าผัดดกก้า
อ่า
แล้วว่าโอ๊ยรอดอยู่บ่เนาะผัวข่อยรอดอยู่บ่แล้วพอดี
อ่า
ดกไปบัดหนึงหัวซักกระดิกลงขี้ดินเลย
เอาเบียร์ไปเลยทั้งนั้น เพราะจะว่าบ่ยอมปิดตู้ปิดหยังให้ข่อยเนาะ
จะได้อันเพื่อนท้องป่าเพิ่นนะ
ยันฉลอง
เออจักเบียร์จักในหมู่พุ่น
ว้าโธ่
ยันฉลอง
โอ้ย
ฉลองยังเด้ฉลองแต่เช้า
ดำนะ
สลองอย่างเนาะมื้อนี้
เนาะ จะเลิกจะดืนโพดฉลองก่อน
เห็นว่ากะ สลองแต่เช้าพุ่น
น้องมวยมันไอ้ตามาปิดตู้แล้วคน ปิดหน่วยหนึงยังอีกหน่วยหนึงเฮ็ดอีกแล้วเฮิบเฮิบอยู่อ้าวไป คนมีความสุข
ก็เลยอ่ะ
บ่แม่น
เอาคัดจากว่านี่บาปได้พี่น้อง
เออ ก็เลยเอาเนาะให้เพิ่นอ่า
เขาฉลองยังเด้เนาะได้เมียบ่
ห่วย
ลองดำนาแล้วมันเมื่อยเนาะคนเฮามันเมื่อยหลาย
เออ
หาความสุขให้เจ้าของ
ก็ต้องโยกโยกและยาก
นึกว่า
บ่
นั่นแหละเนาะ
แล้วดำนาได้ฉลองบ่
ว่านี่แหละข่อยกันแล่ดำนาก็จะลองอยู่กับเมียข่อยกัน
ย่านว่าลูกชายเพิ่นเอาเมียมาซั่นดอก
เออจะว่าแม่นจักแล้วสัน
บ่นะเว้าไปซื่อ
ฮะ บอกคิดไปคือบ่
คิดไปซื่อแล้ว
อ้าวเนาะยันว่าโอ้ได้ลูกไผ่ใหม่มาดำนาซอยสลองเด้เนาะ
แล้วจะแล้วเลยติ
ดำหน้าน่ะบ่ตี้ได้พี่น้องเนาะอยากพังตู้พังเพลงอยากคึกคืนนะมันม่วนนะ
เออ แม่น ถ้าเราบ่ฟังหยังมันเมื่อยเมื่อยเด้
บ่แล้วข้อยสำหรับข้อยฉันแนวนี้ข้อยฉันบ่มักหยังๆยามดำนาลี
บอก
มันรำคาญหูบ่
สำคัญหูขนาดหมู่ปากข้อยยังอยากให้
บ่
ว่าพื้น
อ๋อโทโหแท้เนาะ
เออข้อยได
เวลาเราเฮ็ดเวียกเจ้าอย่าไปใกล้เด้สาวต้าเอ้ย
ข้อยมักแบบเงียบไผเงียบมันข้อย
โอ้
โอ้ยอยู่
อืม
นั่นนะ
สองคนก็เอ้ยไม่ปาก
โอ้
อืม
อืม
ปากแล้วข้อยอยากให้เดี๋ยวนั้นดำนายามดำนา
เคยไฟเคยมัน
บ่อ่าบ่ให้หมูป่าก็ดำไว้ให้อยู่
ยันเตะกระดำซ่าหมดจมมาอีกแล้วเนาะ
เนาะ ยันอันยันคือนกกระเจ้าอันจอบกินปลานี่
บ่แล้วก็ เทื่อมาเว้าพื้นว่าแผ่นมันจักแนวใดงุดหงิด
มาพูดเรื่องหมุนเนาะดำนา
อ่าว่าเพิ่งน่าเจ็บแอวเนาะบ่เจ็บแอว
เว้าเวลาเราเว้าไปเรื่อยๆนี่
มันบ่เมื่อยนี่
จักหน่อยนะแม่นแนวอื่นดอกเว้าไปเว้ามาเนาะก็ฮับผิดเดียวน่ะ
มันบ่เมื่อยเด้ โอ้เพิ่นเว้าเพิ่นจังไห้ว่าเว้าไปเว้ามาผิดกันอันนี้
นั่นแหละข้อย
เออเออเออค่อยก็เป็นคือกันนะ
เออ
เว้าไปเว้ามาก็เว้าบ่อยากลงรอยกันเลย
เออแล้วก็ผิดเดียวแล้ว
บ่ปากแล้วบาดนี่
เออ
ยังให้กันแล้วบัดนี้ติ
เสียงเขียดแต่แอ๊กเสียงเขียดแต่หน้าแล้วล่ะเงียบเบิด
นั่นแหละ นั่นแหละข้อยจึงมัก เว้าพื้นกันดีอยู่ตำบิดนี่
เนาะ นั่นใดก็ตามดอกอย่าว่าเรื่องผู้บ่าวกับเรื่องผู้สาวก็พอนั่นนั่นสิบ่ผิดกันดอก
บางจักหน่อยบ่ลงโตกัน
เขาว่าเรื่องผู้บ่าวเรื่องผู้สาวแล้วตาเขียวใส่กันเลยนั่นน่ะฮะ
เว้าอยู่แน่เนาะแต่น้องเนาะ เว้าอยู่บ่เจ้า
บ่ข้อยบ่มัก
ข่อยเว้าเด้อ
บ่ค้านไอ้ข้อยแน่
สามีสามีก็ยังสอนโลด เจ้าคือมักข่อยอะไร
เออ
เจ้ามักแลเนาะก็งามก็ดอกว่าซั่น
มักได้เจ้าเจ้างามเนาะ
เออเขาก็เว้าไปเออเขาก็เว้าไปพายนั่นแหละเขาก็ได้
เมียก็โอ้เนาะ เขินเป็นเขินแล้วเนาะ เมียก็เขินเป็นเขินแล้วว่ะ
น่ะก็ได้กินตรงนี้เนาะ
บ่นะแต่เมื่อวานนี่พิดกันอยู่เมื่อวานนี่ดับคนละเจ
ห่วย ดำนำกันผิดกันอีกเลยเนาะ
ก็เว้าแล้วนะ
มันแข็งน้ำแข็งด้วยว่าหยุดหันหยุดนี่บนใดมีน้ำเดี๋ยวพ่อไปหาดำก่อน
เออ
โอ้หน้าเราแบบหน้าดินทรายแน่เนาะ ก็เลยแข็งเว้ยเล็บมือนี่ก็ยังฮัก
จะซ่าไปนี่แหละบางที่สะดอกสะดอมจะไปช่วย
คอยเฮ็ดคอยไป
บางทีลงไปซื้อมาตกมาแกงนั่นเลยแวะกระดองก็
อืมหมด บัดเว้นตะดองมาหนานยาได้บ่
เนาะแต่ว่าน้าแล้วติ เดี๋ยวแต่กับ นั่งบ่หลายดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาเฮ็ดจุดเจือดีมันก็
อืม เฮาผัดบ่ค่อยมีเวลาปานใดหั้นนะเวลาน้อยคือทางว่าต้าก็แบ่งไปท่านไปนี่
บ่โดนดอก บ่นาน เบิด ลงทุนเฮ็ดนาไปนี่เบิดสิเข้าสี่ล้านล่ะพี่น้องเอ้ย
อ่าโธ่เนาะพี่น้องถือว่าหลายเด้
แม่
ปุ๋ยนี่ก็ต้องคุ้มเด้ต้องให้มันได้ คุ้มอะนะ
แม่นมันหนักน้ำตัวโลก้าฮะ
ทั่ว แล้วก็ดกกาเฮาก็จ้างแน่
โลก้านะ เปลืองกว่าดำได้เพราะว่ามือหนึ่งนี่ผู้ใดได้หลายก็อ่าเป็นแสนสองแสน
พรพรไม่ใหญ่เนาะบัดนี้พรแบบพรน้อยๆ
แม่น อ่า
เปลืองก็แบบคำเฮาบ่อันบ่ได้หลายก็เฮาบ่
อ่าก็ อ่าบ่ได้คือเก่า
บ่มีกล้าดำบัดนี้เออ
บัดหมอดำนี่มันตายโตอยู่เด้เบิดมือตายโตหมอลูกก้านี่
แม่น เออ
บางคนแสนเจ็ดแสนแปดสองแสน
มันสิได้เปลืองหลายวันนี้
เอา น้ำมันนี่ก็
ผัดก้าก็น้อยๆซะบัดนี้มัดก็ได้
อ่าน้ำมันนั่นก็แพงบัดหน่อยนึงก็ไอ้แยะอยู่ ที่แล้วถ้าปุ๋ยก็เบิดล้านทองเลยนะล้านสองแสนได้
สิ่งของแพงหลาย โอ้ล้านสองบ่
ล้านทองได้
กากระต่ายหรืออิหยัง หรือว่ากางว่าไทย
อ่า สิบหกแปดแปด
โอ
แบบเรื่อง
้ เก็บเรืองกระต่ายเก็บเรืองเนาะ
อันนี้แหละ
เอ้า มีแต่ว่าสั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็มามอบข่าวดีให้คือเห็นในคลิปเนาะพี่น้องมาถามไทยอยู่ดีมีแห้งหลังจากที่บ่ได้มาหาหลายมื้อ
ก็
จังใดคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้
โดยโดยสบายดีสบายีดี
อสบายด สบายดีพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อเว่าบ่นวนเว่าบ่ม่วนนวลหูเนาะจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องก็มื้อนี้ก็มามอบข่าวดีให้สาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นจะได้ก็ดีมุกดีใจน้ำเพิ่นหลายๆเด้อที่ได้รับข่าวดีในมื้อนี้นะพี่น้องเพิ่นก็คือสิได้อ่าใช้ไปหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ยซื้อ นมซื้อข้าวให้ลูกก็คือสิยวดไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าสิบ่มาแล้วว่าสิเอารถมาสู่
เอาจังใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ที่มารับชมรับฟังคลิปสาวแววและเบิ่งโฆษณาให้ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบไว้พ้อกับสาวแววในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย